นะครับ
มีอะไรจะพูดอีกอะ
ผมอยู่กับเฮียมาสามปีแล้ว
แล้วไง
เมื่อไหร่ผมจะได้ขึ้นชกครับ
โอ้โหมึงเอาส่วนไหนของสมองมาคิดคำถามนี้ฮะ มึงจะชกมวยเหรอ
ครับ
แค่มึงยืนประคองให้ลมหายใจถึงวันพรุ่งนี้ก็หรูแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยเดินแค่สี่ห้าเก้ามึงก็เป็นรวมแล้วมึงรีบจะมาชกมวย ให้มึงไปซื้อข้าวมันไก่ปากซอยหายไปเกือบสามชั่วโมงไอ้สักไปเป็นลมกลางซอยดีนะไอ้พวกซาเล้งเก็บขยะเห็นอ่ะไม่งั้นมึงตายอ่ะดวงมกครึ่งตาตายไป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  ไปยืนแย่งอากาศหายใจไอ้เหี้ยเอาแก้วมึงไปแล้วกูไม่ต้องการหรอก
ไม่กินเหรอครับ
เก็บไปกินเองไอ้เหี้ย มึงคงที่แผ่นซีดีวะเนี่ยน่าจะเอาไปติดหางช้าง กูอยากจะรู้ข้างในมึงมีลำไส้ใหญ่ลำไส้น้อยอะไรไหมอ่ะ เฮ้ยลูกน้องแต่ละคนมึงเหี้ย
เจอ แบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆ